สวัสดีครับเพื่อนมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับแมนยูไนเต็ดครับได้ list รายชื่อของแฮร์รี่เคนเอาไว้แฮร์รี่เคนเป็นหนึ่งในนักเตะที่แมนยูไนเต็ดจะดึงเข้ามาแทนที่ของคริสเตียโนโรนัลโดแมนยูไนเต็ดครับเคยมีข่าวเขามาแล้วในซีซั่นก่อนเพียงแต่ค่าตัวของเขามันสูงถึง150ล้านปอนด์เลยทีเดียวสุดท้ายแล้วทำให้เขาอยู่กับสโมสรสเปอร์ต่อไปล่าสุดนะครับสปอร์ตโมได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดยังคงเป็นกังวลเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเนื่องจากว่าคริสเตียโนโรนัลโดอาจจะย้ายออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมโดยคริสเตียโนโรนัลโดไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่เนื่องจากได้เป็นเพียงตัวสำรองเท่านั้นและโรนัลโดก็ต้องการที่จะเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้แมนยูไนเต็ดต้องหานักเตะสำรองคริสเตียโนโรนัลโดเอาไว้ตอนนี้สโมสรแมนยูไนเต็ดมีนักเตะกองหน้ารายใหม่ที่ถูกเชื่อมโยงกับสโมสรหลายคนอย่างไรก็ตามครับไม่ได้มีเพียงแค่สโมสรแมนยูไนเต็ดเท่านั้นที่ให้ความสนใจในตัวของแฮร์รี่เคนนอกจากนั้นยังมีสโมสรเชลซีและก็บาเยิร์นมิวนิกที่พร้อมจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมเช่นเดียวกันแมนยูไนเต็ดอาจจะได้งบการเสริมทัพอยู่ที่70ล้านปอนด์หากขายคริสเตียโนโรนัลโดออกไปอาจจะได้งบถึง100ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งก็จะสามารถซื้อตัวของแฮร์รี่เคนได้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย